ขอซาวเบิ่งนี่เด้อ เฮ้ย แต่มันมีอหย่างแปลกๆ โอเค สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมานำหาแหนแดงค่ะ ทุกคนคงจะเห็นนะคะว่ามันเป็นทุ่งนาเนาะ เราจะมานำหาแหนแดงแบบธรรมชาติในทุ่งนาเราค่ะ ว่ามันจะมีไหมเนาะ ถ้ามีก็โชคดีไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปล่อยในหลุมนี่ค่ะ เห็นปะ หลุมที่เราเป็นโครงการเรานั่นแหละค่ะ ก็สิมาเบิ่งว่ามันสิคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ มันสิมีบ่แหละ เออค่ะ ไปกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่ก็ทางเข้าถนนไปนาเราค่ะ ถนนลงนาเลยค่ะ ข้าวก็กำลังงาม อุ้ย นี่หามาหาตรงนี้ก่อนดีกว่า เสียวกล้องจะหล่นนะคะ เอ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น มีแต่แหนอันสาหร่ายไอ้นี่อะ เขาเอิ้นหยังบ่ล่ะค่ะ แต่มีแต่แบบนี้ค่ะ เคยเห็นบ่คะ เห็นกันบ่ จึ๊บ ไม่โฟกัสอีกกล้องค่อย เห็นไกลๆอยู่นะ แต่นี่ยังไม่ใช่ ยังบ่แม่นแหนอัน แหนแดง ยังบ่แม่นแหนแดงที่เราต้องการนะคะ หาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ สำหรับแหนแดงก็มีหลายสายพันธุ์คือกัน แต่พันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทยก็มีอยู่สองสายพันธุ์ค่ะ ก็คือสายพันธุ์อัลซอล่าพินาตานะคะ เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของประเทศไทยค่ะ คือแบบบ่แม่นเอามาจากการพัฒนาของกรมวิชาการเกษตรเด้อค่ะ ง่ายๆก็คือพันธุ์ธรรมชาติค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นอัลซอล่าไมโครฟิลล่านะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามาเพื่อคัดสายพันธุ์ค่ะ มาพัฒนานั่นแหละค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะพามาหาพันธุ์ธรรมชาติค่ะ มาหาแหนแดงพันธุ์ธรรมชาติว่าสิมีบ่นะคะเนาะ
เอาแน่ๆ อย่างเนาะค่ะ ทุกคน ทุกคนรู้จักบ่ค่ะ ทุกคนรู้จักกันไหมเนี่ย คืออะไร สมัยโบราณแฮงเลยค่ะ เอ้ย มันเป็นตอนค่ะ เป็นตอนดักปลา เพิ่นเอิ้นตอน ภาษากลางเอิ้นหยังน้อบาด ห้ามใส่เบ็ดในนาข้าว เจ้า เราต้องมีการห้ามกันไว้แน่ค่ะว่า ในนาข้าวนี่เราก็หวงอยู่นะคะนะ เราก็จะเอาไว้ได้กินเองด้วย ก็ต้องห้ามไว้ก่อนค่ะ บ่ซั้นเขาก็มาหาเบิด เราเห็นอะไรแวบๆค่ะทุกคน เห็นอีหยังแวบๆ มาดู มาดู มันสิแม่นบ่ เห็นแวบๆ นี่ ทุกคนคิดว่ามันใช่ไหม เห็นเหมือนกันบ่ นี่ทุกคนค่ะ แม่นบ่คิดว่าแม่นอยู่เด้แหนแดงอะคือแท้ นี่ค่ะ เห็นบ่ เฮ้ยคือเลย คือเลยแหนแดง แต่ใบน้อยกว่าอยู่ค่ะ แม่นบ่ ก็คือกันเลยค่ะเนาะ แม่นอยู่เดะ แม่นอยู่เดะแต่มันมีหน่อยค่ะมีหน่อย มีอยู่มีอยู่ให้นี่มีอยู่ค่ะ แสดงว่ามันมีปกติเนาะ แต่ปกติเฮาบ่ค่อยได้สังเกตเนาะค่ะเนาะ บานที่สังเกตนี่ก็เพราะว่าเห็นใน YouTube เขาว่าเลี้ยงแหนแดงแหนแดงกัน มีประโยชน์แรงอิหยังต่อนาข้าวประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เพิ่งจะมาเราก็เลยต้องมาสังเกตว่าในนาข้าวเรามันมีบ่เนาะค่ะเนาะ โอ้มีอยู่เดะค่ะน่ะ มันก็จะผสมกับแหนใบน้อยๆคือกันค่ะ มันผสมกันอยู่ค่ะ นี่ในนาข้าวเลยอันนี้นาข้าวเด้ค่ะ นั่นๆๆมีคือกันค่ะน่ะ แหนแดงมีคือกัน เออ มีจริงๆด้วยเนี่ย เนี่ย แหนแดง อุ๊ยพี่ๆโอ๊ยเริ่มหลายขึ้นเริ่มหลายขึ้น <laughs> เริ่มหลายขึ้นทุกคน นี่ แหนแดง เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรอะ เหมือนมีลายแดงไหมทุกคนรู้จักลายแดงกันไหมอะ เฮ้ยเริ่มหลายคนอุ้ยพี่ๆค่ะว้าย เต็ม เต็มเลยแหนแดง เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะลองเอาไปปล่อย เอาไปใส่โอ้ยลืมเอากระคูมานำบานค่ะโอ้ยลืมเอากระคูมาใส่ไปลงบ่อปลา นี่แหนแดงเฮาค่ะ แหนแดงธรรมชาติเลยค่ะเฮาบ่ได้เพาะเด้นี่ บ่ได้เอามาปล่อยลงเด้นี่ค่ะมันเห็นในนาเขาเลยนี่ คือผู้ใดมาปล่อยอยู่บ่น้อ เนี่ยแหนแดงธรรมชาติวาย พู้นอยู่ข้างในพู้นค่ะ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงค่ะ เอาไปลงบ่อปลานำเผื่อมันขยาย ว้าย เริ่มมีทำไมไฮนี่มีอ่ะ ทำไมไฮนี่มี เอ๊ะ มันคือเป็นสีอะ แหนแดงกับสีแดงคือกันบ่ เป็นแดงแดง แหนแดงก็สีแดงนะคะ เฮ้ย เต็ม อยู่ข้างในบ่ฮู้ว่ามันมีบ่ค่ะ ก็น่าสิมีเนาะ ไฮ่นี่ก็มี ไฮ่ข้างกันก็มีค่ะ น้ำมันไหลใส่กันเนาะ นั่นแหละค่ะ แหนแดง เดี๋ยวเราต้องไปเอาคุ ไปเอากะคุมาใส่ ไปปล่อยอยู่ในหลุมค่ะ เอาไปขยายในหลุมเบิ่ง สิเป็นจั่งใดนะคะเนาะ มีอีหลี นี่ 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 ก็บ่ได้สังเกตอีกเทื่อว่าอยู่คลองธรรมชาติ คลองบ่แม่นไฮ่นานี่มันสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ แต่เห็นในไฮ่นานี่มีแล้ว คือกันเป๊ะ แต่มันจะน้อยกว่าอยู่ เอ้ย แฮงนี่แฮงหลาย ว้าย แฮงหลาย อุ้ย อุ้ย พี่ พี่ พี่ค่ะ พี่ค่ะ พี่ พุ่น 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 อย่างเยอะ อย่างเยอะ แต่มันสีแบบ สีน้ำตาล สีแดง อุ้ย หน้าเขาพุ่นก่อน พุ่น เฮ้ย เฮ้ย เราไม่ได้เอามาปล่อยนะ ทุกคนแถวนี้ยังบ่ค่อยฮู้จักแหนแดงเลยเด้อค่ะ มีคนเอามาปล่อยอยู่บ่หนอ หรือมันเกิดขึ้นเองหนอ อุ้ย เต็มเลย เต็มเลย โอ้ย โอ้ย วันนี้เรามาหาแหนแดงเจอจริงๆ ด้วย ขอซาวเบิ่งนี่เด้อ เฮ้ย แต่มันมีอหย่างแปลกๆ เป็นเม็ดๆ ฮะ เออ อหย่างล่ะ มันตอดมือคนดิ มีค่ะ มี แหนแดง มีอีหลี บ่ฮู้ว่าเนี่ย ไฮ่อื่นจะมีบ่ค่ะ แต่ไฮ่นี่เห็นหลายแฮงเลย พู้น เข้าไปในในก็มีค่ะ เข้าไปลึกๆ ในป่าเขาก็มีอยู่ ชึบ ไปกับคุมาแล้ว ไปคุมาแล้วค่ะ ชึบ นี่แหละ มา ตักใส่คุเลยดีกว่า เอามือเฮานี่แหละตัก <laughs> เฮาบ่ได้เอาหยังมา เฮาจะเอา เฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าเฮาเอาไปอีหลี ชึบ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ เอาอันงามๆ เลย มือเดียวก็สิลำบากเลยค่ะ ถือกล้องมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อ้าว ดูดิ ทุกคนสิเวียนหัวนำบ่เนาะ มือเฮาสีแดงไปนำเลย เอาไปแค่นี้แหละ เอาไปลงบ่อเบิ่ง มันสิขยายหรือปลาเฮากินเบิดเนาะค่ะ ปลาน้อยเฮาต้องปล่อยเฮามัน เดี๋ยวเฮาสิเอาคลิปลงให้เบิ่งค่ะ ปล่อยวันที่ 8 ค่ะ เบิ่งกันเลย ไปแล้ว เราจะทำการเอาแหนแดงที่เฮาไปหามาได้เนี่ย ปล่อยลงบ่อของเฮาค่ะ ไปกันเลย มาเบิ่งว่ามันสิเหลือรอดบ่ค่ะ อีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือเป็นเดือน เฮาจะมาเบิ่งอีกรอบ จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบว่าค่ะ มันจะยังเหลือบ่หรือปลากินเบิดนะคะเนาะ ปล่อยเลย ไปเลยค่ะ ลมมันสิพัดเข้าฝั่งบ่เนาะ เหมือนลอยกระทง อุ้ย ปลาตาย ปลาฟู มันเข้าฝั่งพร้อมค่ะ อ๋อ จะถ่ายปลาที่เฮาปล่อยลงไว้ให้เบิ่งค่ะ เห็นกันบ่คะ เห็นบ่ มันกินใบไชยา รากไชยาเฮาอะ กล้องซูมได้แค่นี้ นั่นล่ะค่ะ เออ มันก็กินดีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นปลานิลเด้อค่ะ ปลานิล ที่โครงการของหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นแจกให้ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดเรื่อยๆ ว่าโครงการที่เราเฮ็ดนี่คือมันได้ผลบ่เนาะค่ะเนาะ ได้ผลบ่ สามารถสร้างรายได้ให้ได้บ่ หรือว่าอยู่แบบยั่งยืนได้บ่ พอเพียง อยู่แบบพอเพียงได้บ่ ประมาณนี้ หากทุกคนชอบ ทุกคนมักคลิปของเราก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย